ยายเก็บดอกแค วันนี้เราได้เมนูเลยเนาะยายเนาะ โอ้ย เก็บเก็บเก็บ วันนี้พายายมาเก็บดอกแคแดง
พริกมันก็มี
เห็นไหม
เอาเฮ็ดกินเป็น
เนี่ยแม่เก็บดอกแค เราจะไปทำอะไรกิน คุณแม่คะทำอะไรกิน
ปลา
แกงปลาเนาะโอ้ยยายดูแต่เสื้อกับดอกแคสีแดง สีเดียวกันเลย สีเดียวกันเลยค่ะ
อันนี้ก็ตำแซ่บได้นะคือตำถั่วนี่
นี่ เหมือนกับตำถั่วแกบอกว่าถ้างั้นเราไปเก็บถั่วเลยค่ะ ดูมาดูถั่วเรานะคะ นี่
ถั่วมันเลย
โอ้ถั่ว ดอกแคแดงเรายังไม่ได้อันนั้นเลยนะ ยังไม่เคยได้เอาไปปลูก วันนี้กินดอกแคแดงไปก่อนนะคะทุกคน โอ้ดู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  ดูดอกแคแดง เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นกล้วย กล้วยกำลังงาม กำลังมี ปีกล้วย กำลัง มีนกด้วยใช่ปะ นกมันทำรังหรือเปล่านั่น
อิหยัง
นี่นกมันทำรังในปีกล้วยนี่
โอ้ยกล้วยมันตัวนี้
นี่ ปีกล้วยมันเครือใหญ่
มันคือ สุกคัก
นะ
เขาว่าน่ะ
นี่กะเพราแดงก็มีนะ
คันมันตึกเตาะแตกออกจังซี่ได้ในกินเขาว่าตัดเครือตัดใบมันออก
อันนี้ กะเพราแดงค่ะ
มันใส่ถั่ว
อันนี้กะเพราแดงนะทุกคนค่ะ นี่กะเพราแดง พันธุ์ของกะเพราแดง ใครยังไม่เคยเห็นกะเพราแดง กะเพราแดงมันจะหอมกว่าเนาะ อันนี้มันจะเป็นกะเพราแดง ฝนก็มาแล้วค่ะ ต้องรีบๆเก็บ โอ้ยถั่ว มาดูถั่วเนี่ย มา นี่ ยายเก็บถั่ว เก็บถั่ว เอาที่พองๆนะ เอาไปผัดนะ เอาตัวพองๆเลยนะยาย นี่ เอาแบบนี้ นี่ เอาแบบนี้ยาย แต่อย่าเอาแก่เด้อยาย นู่นยายเก็บถั่วค่ะทุกคน มาฝนก็ตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้ว นู่นยายเก็บถั่ว อย่าเก็บเอาเยอะของเขา
เอาหมดนี่แหละ
เอาไปก็ไม่ได้กิน อันนั้นเอาไปทำไรนั่นเขาจะทำพันธุ์หรือเปล่า
เขาทำพันธุ์มันก็มีอยู่หรอก
นั่น
เก็บเอาหมด
วันนี้จะมา เข้าสวนดู สวนเกษตรผสมผสาน อันนี้มะละกอที่แบบว่า ไม่ได้ เลือกพันธุ์ อยากปลูกก็ปลูกไป เป็นมะละกอที่กลายพันธุ์ ลูกของเขาก็จะไม่งามนะคะทุกคน ลูกก็จะเปาะกระเปาะกระแปะ นี่ ลูกไม่งามเลย เก็บมะเขือด้วย เนาะ นี่มะเขือ มันมีลูกหนึ่ง ปลูกไว้แล้วมันไม่ได้ มันเริ่มกลายพันธุ์แล้ว ไม่ได้กินมันก็เริ่มกลายพันธุ์แล้วเนี่ย นี่ ถ้าเราไม่ได้กินมันก็จะกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ เก็บไปกินน้ำพริกดีกว่า เนาะ เก็บนี่มะละกอเตี้ยอยู่นั่นเนี่ย มันมีสองลูกแต่มันกลายพันธุ์ไปแล้วนี่ อันนั้นก็จะเป็นมะพร้าวเด้อค่ะดู ทุกคนเข้าสวนปะ แล้วก็จะเดินไปในรอบสวน ปลูกเวลาปลูก ผักปลูกอะไร เราอย่าปลูกอย่างเดียว ปลูกปนๆไป อย่างน้อย มันได้ อย่างละเล็กละน้อย ผสมไป เนาะ ผสมไป ผสมกันไปค่ะ เออ มันกลับบ้านจ้ะ โอ้ ดอกแคแดง ถั่วค่ะ ปลูกยังไง มาดูวิธีการปลูกถั่ว ปลูกถั่ว อย่าปลูกเยอะ ปลูกเยอะมันไม่มีลูกนะ ปลูกให้มันห่างๆ แล้วมันถูกแดดอย่างนี้ กลางแจ้งเลยเนาะ ที่ตรงนี้เอา ดูนะ ถั่ว กินไม่หมดนะคะทุกคน นี่ แค่นี้ก็พอได้กินแล้ว มา ดูนี่ ตัวนี้ เห็นไหม โอ้ เก็บถั่วค่ะ เก็บถั่ว นี่ก็จะมีลูกหนึ่งนี่ จะเป็นอย่างนี้ค่ะ มีมดแดงด้วย นี่ลูกของเขาจะใหญ่ พันธุ์ของลำไยคริสตัลอยู่ข้างบน แล้วเราต้องเอาไม้มาฉอยนะทุกคน ไม้ไม่ฉอน ไม่เอาไม้มาฉอยมันไม่ได้ อันนี้ก็จะมีลูกหนึ่งนี่ เห็นไหม มันจะไม่ได้มีเป็นช่อเนาะ มันจะมี นี่ เอาไม่ได้ ปลูกต้นนี้ 3 ปี 4 ปีได้นะ เราปลูกเม็ดนะคะ ตอนนั้นเราเห็นเขาบอกว่าลำไยคริสตัล อยากจะลองปลูก ก็เลยไปได้เม็ดมา 2 เม็ด ก็เลยปลูกค่ะทุกคน ไม่ได้ตอนเนาะ ไม่ได้เป็นต้นลำไย อันคริสตัลตอนนะ นี่ ลูกสองลูก เจออีกแล้วสองลูก อันนี้ดอกมัน อันนี้ดอกของมัน เออ แต่ข้างบนอ่ะมันเยอะอยู่ แต่เอาไม่ได้นะ เอาไม่ได้ ก็ได้ประมาณนี้เลย ก็จะเก็บตัวนี้ก่อน นี่สองลูกนี่เนาะ ประมาณนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นก่อน ขึ้น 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 ขึ้นเก็บเหรอ ก็กลัวว่ามันจะ ก็กลัวมันจะร่วงหล่นนะคะทุกคน ยายกินอะไร
ตั้น
ลำไยคริสตัลค่ะทุกคนค่ะ วันนี้พาแม่มาเก็บลำไยคริสตัลนะยาย ดูดิ
เคยเห็นไหมนี่
นี่เนื้อมันเนาะยายเนาะ